สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันที่หน้า 42 นะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 42 โจทย์ให้ทำอะไรคะ ดูข้อ F นะคะ Look, compare, and write sentences using superlative adjectives ก็คือให้ดูภาพ แล้วก็ compare แล้วก็เปรียบเทียบ แล้วก็ write sentences เขียนประโยค using โดยการใช้ superlative ก็คือการเปรียบเทียบขั้นสุดนะคะ เปรียบเทียบขั้นสุด เพราะอะไร ทำไมเราถึงใช้ขั้นสุด เพราะว่า เปรียบเทียบสิ่ง 3 สิ่ง 2 สิ่งขึ้นไปนะ อันนี้อย่างน้อยสุดก็คือ 3 สิ่ง จะต้องหาที่สุด เราเปรียบเทียบขั้นกว่าไม่ได้ ถ้าขั้นกว่าคือแค่ 2 สิ่งเนาะ โอเค จากข้อนี้มีอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือ lion ตัวที่ 2 tiger ตัวที่ 3 cheetah ใช่ไหม มีทั้งหมด 3 ตัว ทีนี้เขาให้เราหาอะไรคะ ให้หา fast fast แปลว่าเร็ว เพราะฉะนั้นจะต้องเปรียบเทียบ 3 อย่างเนี้ย ตัวไหนที่เร็วที่สุด ตัวไหนที่เร็วที่สุด fast ตัวไหนเร็วที่สุด นักเรียนคิดว่า 3 ตัวนี้ตัวไหนเร็วที่สุดคะ ชีตาใช่ไหมเพราะว่าเสือชีตาเป็นเสือที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเราก็เอาคำว่าชีตาขึ้นข้างหน้าเลย ก็เป็น the cheetah เร็วที่สุด is เร็วที่สุด ที่สุดก็คือ the fast เร็ว fastest เร็วที่สุด ประโยคการเปรียบเทียบขั้นสุด จะต้องเติม est ไว้ด้านหลัง est นะ อย่าลืมว่าถ้าตรงเนี้ยเป็นคำที่เป็น2พยางค์ขึ้นไป เราจะใช้ the most แต่ถ้ามันเป็นพยางค์เดียวเราจะเติม est ด้านหลัง มาดูอีกข้อหนึ่ง อันนี้เป็นข้อ 5 number 5 ข้อ 5 เปรียบเทียบคน 3 คนค่ะ มีใครบ้าง ลูซี่ แซม แล้วก็ บ๊อบ มีคนอยู่ทั้งหมด 3 คน มาดูเขาให้รายละเอียดอะไรมาบ้าง คนนี้ 70 kilos หนัก 70 กิโล 55 kilos หนัก 55 กิโล แล้วก็ 80 kilos หนัก 80 กิโล เขาให้หา ดูตรงนี้ก่อนนะ ดูว่าเขาให้หาอะไรนะ heavy heavy คือหนัก แสดงว่าต้องให้หาคนที่หนักที่สุด คนที่หนักที่สุด จะเป็นใครคะ หนักที่สุด 70 55 80 ต้องเป็นบ๊อบใช่ไหม หนักที่สุด โอเค เราจะแต่งประโยคที่บอกว่าบ๊อบหนักที่สุด ที่สุด เอาคำว่าบ๊อบขึ้นมาเลย บ๊อบหนักที่สุด is นักเรียนหลายคนนะ จากประสบการณ์การทำแบบฝึกหัด ลืมคำว่า is ตลอดเลย ต้องใส่ด้วยนะ Bob is หนัก heavy แปลว่าหนัก หนักที่สุด ก็เป็น the Heaviest heavy หนัก heaviest หนักที่สุด และอย่าลืม แปลงร่างตัว y เป็น i ก่อนด้วยนะ Heavy เติม e s t เราจะต้องเอานี้มาใส่ไหม ไม่ต้องนะ อันนี้มันเป็นข้อมูลเฉยๆ ว่าเป็น 70 กิโล 55 กิโล 80 กิโล เราเปรียบเทียบแค่ชื่อคนเท่านั้นเอง Bob is the heaviest. Bob หนักที่สุดค่ะ ในหน้านี้มีทั้งหมด 5 ข้อนะ หน้า 42 นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 42 แล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้เลย ทั้งหมด 5 ข้อ อันนี้คือตัวอย่างช่วยเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็ถ่ายรูปโพสต์มาได้เลยค่ะ